กวดโควิดด้วยตนเองอยู่เฮือนก็ได้นะทุกคนเพียงแต่ทุกคนไปซื้ออุปกรณ์เครื่องกวดอยู่ตามแ้่นขายยาเนาะทุกคนืันนี้สิม,มาสาธิตการกวดพยาธิโควิดที่นี่กวดกวดด้วยตนเองอยู่บ้านก็ได้นะและมันจะมีหลอดลน้อยๆเนาะเพื่อเราหยดน้ำยาใส่เกี่ยควคมพอเวลาเราเย็นดังนะเราก็มาซูบใส่สคุณอิจิปรลหลอดเย็นกวดโควิด นะเขาบางไว้ก <su> ่อนเพื่อนมัวบงใจตัวนี้กุ้งเกียมไม่เยดังเกียน้นำยาก่อนอันนี้ไม่เยดังแต่เราหมุนสามรอบเยดับซองคู่ดังคอยหมุนเขาไปาไปอีทางคอยทางกันไปมันบุจ็บเลยก็ หลังจากเย่เ,เลี้ยวก็เออเกียมไปดิเอาไม่เยหันลงใส่น้ำยาแล้วก็คนคนแล้วก็บีบมันน้ำบะบีไปไปไม่เยหันเพื่อว่าให้น้ำขี้มูกเบาไม่ยังหันมันอยู่ในหันหลังจากนั้นก็ยอด นำยาลงใส่อุปกรณ์น,นะปลาใบซีมหานาทีลทาพักเห็นขีดหนึ่งคือป่าบูมิเซอร์นะ